สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรีวิวรถยอดนิยมอย่าง Toyota Corolla รุ่นล่าสุด รถที่ได้รับความนิยมทั่วโลก ด้วยดีไซน์ทันสมัย และสมรรถนะที่เชื่อถือได้ มาติดตามกันว่าทำไม Corolla ถึงเป็นรถที่หลายคนเลือกกันครับ Toyota Corolla นับเป็นหนึ่งในรถซีดานยอดนิยมของโลก ด้วยประวัติการผลิตมากกว่า 50 ปี Corolla มีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ทุกประเภท รถรุ่นนี้มีการออกแบบที่เรียบง่าย แต่ทันสมัย พร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครันทำให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Corolla รุ่นใหม่ ดีไซน์ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบสปอร์ต ไฟหน้า LED ที่สว่างชัด และให้ความปลอดภัยสูง ตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลม เพื่อลดแรงต้านลม และเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีสีตัวถังให้เลือกหลากหลายตามสไตล์ของผู้ขับขี่ ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่เรียบง่าย แต่สปอร์ตล้ออลลอยดีไซน์ทันสมัย ช่วยเพิ่มความสวยงามและสมรรถในการขับขี่ ส่วนประตูและกระจกถูกออกแบบให้เปิดปิดสะดวกและลดเสียงรบกวนจากภายนอก ด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED แบบเรียบง่าย แต่หรูหรากันชนหลังและท่อไอเสียคู่ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง เมื่อเข้ามาในห้องโดยสาร ภายในของ Corolla ออกแบบให้ใช้งานง่าย และสะดวกสบาย พวงมาลัยหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุม Multi Function หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 8 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งให้ความสบายสูง โดยเฉพาะเบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้าได้หลากหลายตำแหน่ง รองรับสรีระได้ดี นอกจากนี้พื้นที่สำหรับผู้โดยสารด้านหลังยังกว้างขวาง เหมาะสำหรับครอบครัว และการเดินทางไกล Corolla มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตร หรือไฮบริดที่ประหยัดพลังงาน เครื่องยนต์ตอบสนองดีเมื่อเร่งความเร็ว และมีระบบเกียร์ CVT ที่ช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน Corolla มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตร หรือไฮบริดที่ประหยัดพลังงาน เครื่องยนต์ตอบสนองดีเมื่อเร่งความเร็ว และมีระบบเกียร์ CVT ที่ช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ในการขับขี่บนทางหลวง รถให้ความมั่นคงสูง ระบบช่วงล่างถูกปรับให้เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล การเข้าโค้งทำได้อย่างมั่นใจ และไม่มีอาการโคลงเคลงสำหรับรุ่น Hybrid Corolla สามารถทำอัตราประหยัดน้ำมันได้สูงถึง 20-25 กมลิตร ขึ้นอยู่กับสภาพถนนและการขับขี่ ระบบ Eco Mode ช่วยปรับการทำงานของเครื่องยนต์และแอร์ให้ประหยัดพลังงาน เรื่องความปลอดภัย Toyota ไม่เคยละเลย Corolla มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ประกอบด้วย ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ถุงลมนิรภัยรอบคันช่วยปกป้องผู้โดยสารทุกที่นั่ง พร้อมโครงสร้างตัวถังแบบแข็งแรงลดแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ การขับ Corolla ให้ความรู้สึกมั่นใจ ทั้งในเมืองและนอกเมือง พวงมาลัยตอบสนองได้ดี ช่วงล่างนุ่มนวล แต่ยังคงความสปอร์ตเมื่อเร่งความเร็ว การบังคับเลี้ยวแม่นยำ และมีระบบเบรกที่มั่นใจ ทุกสถานการณ์ ข้อดีของ Corolla คือ ดีไซน์ทันสมัยและเรียบง่าย ประหยัดน้ำมัน โดยเฉพาะรุ่นไฮบริด ระบบความปลอดภัย ครบครัน ภายในกว้างขวางและสะดวกสบาย ข้อเสียอาจจะเป็น เครื่องยนต์รุ่นมาตรฐานอาจรู้สึกธรรมดาเมื่อเร่งความเร็วสูง ระบบเกียร์ CVT อาจรู้สึกไม่ตอบสนองเท่ารุ่นเกียร์ธรรมดาสปอร์ต สรุปแล้ว Toyota Corolla เป็นรถซีดานที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ทั้งความประหยัด ความปลอดภัย และความสะดวกสบาย เหมาะสำหรับคนทุกวัย ไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือเดินทางไกลสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้ Corolla เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สรุปแล้ว Toyota Corolla เป็นรถซีดานที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ทั้งความประหยัด ความปลอดภัย และความสะดวกสบาย เหมาะสำหรับคนทุกวัย ไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือเดินทางไกลสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้ Corolla เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นอื่นๆ และแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ